ค่ะของคุณชนันพัฒน์นะคะ บอกว่าพอเข้าสมาธิเห็นเป็นทางเดินลมหายใจพุ่งเข้ามาและหายใจออก รู้สึกสงบ ได้แผ่เมตตาให้พ่อแม่ที่ล่วงลับ นึกถึงภาพที่ท่านทำบุญแล้วมีความสุขยิ้มออกมาเองค่ะ นอกจากนี้ตอนแผ่ให้คุณคนที่ล่วงลับ กลับเห็นภาพศัตรูที่คอยทำร้ายเราขึ้นมาด้วย ก็เลยแผ่เมตตาให้เขามีสุขไปเลย เพิ่มเติมคือได้แผ่กระแสให้สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะช่วงหลังมีภาพและเสียงที่ไม่มีที่มาปรากฏบ่อยๆในที่ทำงาน ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและเก่าแก่ มีเพื่อนร่วมงานรับรู้สิ่งที่ไม่มีที่มาพร้อมกัน จึงได้แผ่ให้เขาเหล่านั้นด้วย แต่ไม่ทราบหน้าตาว่าเขาเป็นใคร หลังๆมาบ่อยค่ะ รบกวนพี่ตุลแนะนำวิธีแผ่เมตตาให้เขาเหล่านั้นให้ถูกต้องได้ไหมคะ แต่เบื้องต้นเท่าที่ทำก็คิดว่าได้รับกระแสเย็นมีขนลุก เมื่อนึกเอาและแผ่เมตตาให้เขาที่คิดว่าเขาอาจจะอยู่รอบๆตัวเราก็ได้ค่ะ
คือประเภทที่เรายังไม่เคยเห็นหน้าเนี่ยนะแต่สัมผัสแล้วมีอาการขนลุกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเอาร่องรอยเท่าที่เราสามารถรู้สึกได้ตามจริงนั่นแหละมาเป็นตัวตั้งนะยกตัวอย่างเช่นพอเราสัมผัสแล้วรู้สึกขนลุกเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเป็นประจำนะมันจะนึกออกเวลาที่
ขอบพระคุณค่ะ
ไปนึกถึงสิ่งนั้นนะครับหรือว่าเขาคนนั้นเนี่ย ว่ามันมีความขนลุกขึ้นที่ไหนก่อนมันมีอาการวูบหรือว่ามีอาการเย็นๆเยือกๆที่อวัยวะส่วนไหนเอาร่างกายซึ่งจับต้องได้ของเราเนี่ยเป็นตัวตั้งในการ นึกถึงก่อนนะเพราะว่าถ้าเราไปนึกถึงอะไรที่เป็นนามธรรมมากๆเนี่ยมันจะมั่วมันจะไม่มีทิศทางแต่พอเรานึกออกว่ามันเกิดขึ้นที่อวัยวะส่วนไหนนะครับมัน มีความขนลุกมากหรือขนลุกน้อยประมาณใดพอเราจับตรงนี้เป็นที่ตั้งเนี่ยมันก็จะ ได้ละว่า เวลาเขามา การปรากฏของเขาเนี่ยจะกระทบให้เกิดปฏิกิริยากับเราประมาณนี้ นะไอ้ปฏิกิริยานั่นแหละพอเรานึกถึงนะว่า อย่างสมมติ มันขนลุกที่คอนะขนลุกวูบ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 เหมือนกับมี อยู่ๆเนี่ยเรา ผ่านเข้าไปในสนามพลังอะไรสักอย่างที่เต็มไปด้วย ประจุไฟฟ้าที่ทำให้ขนลุกวูบวาบเนี่ยนะ ก็ระลึกถึงอาการปะทะแล้วเกิดความวูบวาบนั้นนะครับ จากนั้นก็ตั้งจิตให้ใจมันมีความโล่งให้มีความเบานะแล้วก็ แผ่เมตตาไปให้กับความรู้สึกนั้นของเรานั่นแหละ ถ้าหากว่าอาการขนลุกของเราเนี่ยมันกลายเป็นอาการ สบายนะขนสงบลงนะขนตกนะครับแล้วก็มีอาการแผ่ๆสบายๆกว้างๆออกไปนะ แค่นึกถึงว่าความสุขตรงนั้นจงไป จงได้กับผู้ที่เข้ามากระทบให้เรารู้สึก นะเขาจะ ตั้งใจรับหรือไม่ตั้งใจรับก็ตามเนี่ย ถ้าหากใจของเราเนี่ยมันมีความเต็มใจของเราจะใหญ่กว่าเขา แต่ถ้าใจเรายุบนะไม่เต็มมีความพร่องเรายังเกิดความกลัวเรายังเกิดความหวาดเสียวแบบนี้ใจของเขาเนี่ยไออาการปรากฏตัวของเขาเนี่ยยังใหญ่กว่าสติของเรา นะก็แผ่ไปบ่อยๆหลายๆครั้ง ยิ่งบ่อยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งชินนะคือจะจับทิศจับทางได้จะเกิดความชำนาญมากขึ้นมาพอขนลุกแล้วเนี่ยเราแผ่ออกไปเนี่ยนะมีความเบ่งบานออกจากใจนะกลางใจของเรามีความเบากลางใจของเรามีความสว่าง นะถ้าเมื่อไหร่มันใหญ่กว่าอาการขนลุกนั่นแหละตรงนั้นแหละที่เราแผ่เมตตาสำเร็จจะไปถึงหรือไม่ถึงเขาเนี่ยด้วยกำลังของเรานะไม่ต้องไปตัดสิน นะเพราะมันยังไม่สามารถรู้ได้แต่เราจะรู้ด้วยตัวเอง รู้อยู่ในใจว่าเราหายกลัวแล้วเราเลิกกลัวแล้วซึ่งนั่นสำคัญ มากกว่าที่จะไป คาดคั้นว่าถึงหรือไม่ถึงเขาได้รับหรือไม่ได้รับนะตรงนั้นไม่สำคัญเท่า ไอ้ ใจของเรานะที่มันเลิกกลัวนะครับ